สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูสุขครับมื้อนี้พ่อน้องคุนสิพาเฮ็ดเมนูกินแซ่บๆครับพี่น้อง พ่อน้องคุนก็ได้ของห้างมาอีกแล้วครับ ไปเลาะตลาด ไปเดินซื้อของมานะครับ เห็น แปลกๆใหม่ๆก็อยากเอามา ลองกินมึงครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น เขาบอกว่าเป็นหนัง เป็นพวงนมครับ เป็นส่วนของพวงนมเป็นหนัง หนังติดพวงนมเนาะ หนังหมูติดมันราวนมครับ พี่น้อง นี่ครับ โอ้คือมันเลยนะพี่น้องมึงคนคุณสีย่าง ว่าสีย่างกินกับตำแตงครับพี่น้องแตงก็มีแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้อง มันเป็น ส่วนของราวนมครับนี่นะมีเต้านมอยู่ครับพี่น้องนี่นี่ นี่เนื้อแซมครับ เป็นแซ่บครับพี่น้อง คุณว่าเอามาย่างคือสิแซ่บครับย่างกินกับตำแตงรอมึงครับพี่น้องแต่หนังสิเป็นยังไงพ่อน้องคุณก็บ่รู้กันไปครับพ่อน้องคุณก็สิ เลอะ พ่อน้องคุณละลาย จากหน่อยก้อนนะครับเนาะแล้วก็เสียมาหมักหมักแล้วก็ไปย่างกันเลยครับ นี่ครับพ่อน้องคุณก็ ละลายมาจากหน่อยแล้วครับ ก็แข็งมีก็มีมีโมแข็งเน่อยู่ครับพี่น้อง พ่อน้องคุณก็สิหมักครับพี่น้อง หมักพ่อน้องคุณก็สิหมักแค่ใส่ น้ำตาล น้ำตาลเกลือ รสดีชูรสซื้อนะครับ เพิ่มความหวานหวานจากหน่อยพี่น้องนี่ ชูรสครับ โรยไป ชูรส รสดีเล็กน้อย ครับ อย่างแห้งๆเนาะ เกลือครับพี่น้อง เกลือจักหน่อย <laughs> มันเค็มครับ ขออนุญาตขออภัยพี่น้อง น้ำ ซอยอย่างน้อย คุณขออนุญาตมือเพิ่มครับล้างแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวเขากันครับพี่น้อง หมักพอมีความนัวความเค็มจักหน่อยครับกินแก้ม ตำแตงครับ โอเคครับ พร้อมย่างครับพี่น้อง ครับ ย่างกันเลยครับพี่น้อง ไฟพุ่นคุณแดงพอดีครับพี่น้องนี่ โอ้ไฟกระกาเลยครับพี่น้อง พอดีเลยหมักหมูแล้วเฮ็ดอย่างแล้ว พุ่นคุณดังไฟไว้เนาะ เอา เริ่มย่างกันเลยครับ ทางหนังลงก้อนครับ มันส่วนนมนี่มันบ่คือมันสามชั้นนี่พี่น้อง มันจะเป็นมันคือ มันติดมันมันไอ้พวงนมเนาะพี่น้อง ผู้ใดผู้กินพวงนมจะรู้ดีครับ ย่างเมืองจาก สีชิ้นก้อนพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่ามันสิเหนียวหรือจังใดเนาะครั้งแรกคือกันครับ เอา ไปซื้อแล้วเห็น เป็นตะกินครับก็เลยเอามา แต่บ่เคยอยากเคี่ยครับ มีแต่ซื้อ พวงนม มากินโลดครับ อันนี้เป็นหนังติด หนังติดที่แยกออกมาครับ มาลงมาลุ้นกันว่าจะจะกินได้บ่จะกรอบหรือจะเหนียวครับพี่น้องหนังมันนะแต่หนังส่วนนี้จะเป็นมันจะบางครับพี่น้อง นี่มันเริ่มดิ้นเริ่มหดเข้าไปแล้วพี่น้องนี่ มันเริ่มหดยุบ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  เริ่มหดตัวนั่น ถือไฟยุบเขายุบเขาครับพี่น้อง <laughs> โอเคหมูคนคุณ ก็น่าจะได้ครับพี่น้อง ฟังหนังผม จะกรอบให้ผมพอทุกคนบ่เนาะ โอเคแล้วครับไปครับ ไปตำแตงมากินแก้มครับพี่น้อง นี่ครับ ปล่อยทิ้งไว้นี่ก่อนไปตำแตงครับ ตำพริกกระเทียม บักเล่นไปยั่ว บักนาวครับ สองซี่พี่น้อง น้ำตาลครับ โอซะ ชูรส นี่ น้ำปลาแดก เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ในซอยนี่ละ เหนียวมือ อืม ชิมก่อน <laughs> ชิมก่อนพี่น้อง คัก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  โอ้ปรุงจังได๋ก็แซ่บ ปลาแดกเจ้าเนี่ย สับแตงลงไปครับ โอ้สองหน่วยก็หลายแล้วพี่น้อง เฮียใส่ไป <laughs> อืม อืม ซิมพี่น้องพี่น้อง อืม <coughs> ปลาแดกอย่างน้อยครับ ใส่หลายก็บ่คิมดอกปลาแดกเจ้านะครับแซ่บ บักนาวนะเอาบักนาวอีกก่อน ซิกนึงพี่น้อง โอเค อืมส่ง ไปพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง นี่ครับ ไปกินนำกันกับพ่อน้องคุณครับแซ่บๆครับ โอเคแล้วพี่น้อง นี่ ตำแตงพ่อน้องคุณ มาครับ โอเคครับพี่น้องมามากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณเนี่ยหมูมา ฮ้อนๆสุกๆฮ้อนๆใหม่ๆครับหมูสิ มันสิกรอบขนาดใดครับเนี่ยมันสิกรอบมันสิ มันสิกรอบหรือมันสิเหนียวครับพี่น้องมา ลองชิ้นหน่อยๆก่อนนะพี่น้อง จนแฮมครับโอ้ โต <laughs> อย่าเด้อมีดบกเขาผมเห็นแล้วดินะ มา เอามือ เอาก็ ข้าวเหนียวก็มีครับพี่น้องเนี่ย มา ซ่อน ตำแตงต้องมีซ่อนครับ อืมโอเคแต่ก็บ่ถึงกับกรอบครับพี่น้อง มาแซ่บๆกับพ่อทุกคน อืม สด ตำแตงต้องมีสด อืม กรอบอยู่อ่ะ อืม อืม โอ้ ตำแตงก็แซ่บ จำ อืม อืม เขาท้าพี่น้อง สำหรับผู้มากินมันนะพี่น้อง มันมันช้ำๆ อืม โอ้คำเขาเสียกันนะ หอมพอดีพี่น้อง กรอบแบบเหนียวๆจังหน่อยครับมันบ่คือทอดเนาะ ถ้าทอดก็จะเป็นอย่างนึงครับเนี่ย ทอดก็จะกรอบพวกๆพุ่นละน้ำมันมันถึงเนาะ อื้อหือ สดน้ำตำแตง แต่ความหอมความแซ่บมันก็ทอดสู่ย่างบ่ได้ครับ นี่ ดีย่างเสียย่าง เออนี่มันก็ สำหรับคนเคี้ยวดีแล้วกินได้สบายครับ สู่เคี้ยวเนี่ยยังไง อื้อหือ จะเสียมีดสับลงไปโต๊ะเพราะคุณบ่แข็งแรงครับ แซ่บพี่น้อง ตำแตงนี่พ่อคุณก็มักอยู่แล้วเนาะ บ่ได้กินโดนครับมื้อนี้ก็เลยจัดนะ เมนูที่มันได้สดเนี่ยแซ่บเสมอพี่น้องนะ <laughs> ต้องมีน้ำสดเนาะ ขนาดผัดพ่อนุคุณผัดปลาไหลพ่อนุคุณต้องมีน้ำกันเนี่ยคลิปกันก่อน <laughs> อืม อืม เออตอนนี้สิออกเหนียวๆบ่บัดนี้ ชิ้นใหญ่เด้อ ขาดง่ายอยู่ แต่โต๊ะพ่อน้องคุนบ่แข็งแรงซื่อ อืม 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 หอมเพียง เอาแก้มาส่งมาซอง พักเบรกเราจะมาเอิ้นหน้าเนาะพี่น้องกินเขาอยู่ <laughs> สิใส่บ่เฒ่าแก่นะ มาซ่องประตูนี่ทรงซิกนึงพี่น้อง ต้องการโตสิใส่บ่นะ เฮ็ดให้ลูกน้องกินข้าวเลี้ยงพี่น้องเนาะบ่ดีไปเฒ่าแก่เนาะ กินข้าวฟ้าวซะแล้วบัดนี้ ปิดติบเข้ากัน <laughs> เฒ่าแก่มาเลี้ยงไว้ ออกไปกินทุ่งแล้วพี่น้องจะไม่ได้มาเลี้ยง <laughs> มันดีครับ โอเคพ่อน้องคุนก็จะขอกินให้เมืองเป็นคำสุดท้ายครับ เฒ่าแก่มาเร่งแล้วล่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกต่อครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้อง อืม